อ่ะ ก็ วันนี้ก็นานๆทีมาพี่น้อง กลับมาสวัสดีพี่น้องทุกคนครับ จักลืมกันยังเนาะ ก็นานๆเนาะน่าจะเป็นเดือนครับสองเดือนเดือนกว่าแล้วมั้ง ที่ผมไม่ได้ถ่ายลงครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับสวัสดีกันเช่นเคยครับ อยู่กับช่องอูช่างโกเหมือนเดิมเนาะ นานๆทีมา วันนี้ได้นานๆได้มาถ่ายลงครับ จากงานเยอะครับไม่มีเวลาครับ มีแต่เวลาทำงานครับไม่มีเวลามา โฆษณาเลยช่วงนี้ ก็วันนี้ก็มาดูปานครับ ปานทำอะไรเนาะ ล้างคอยเลยครับก่อนคอย ก่อนคอยอีกสามชุดนู้นอยู่ข้างใต้นะครับ สิบสองสองคู่ สองร้อยกำลังไปแปลงอีกคู่หนึ่งครับขึ้นอีกสามคัน ช่วงล่างแล้วก็คันดีซีคือยังไม่ได้ตัดครับ หลังบ้าน รถใหม่คันนึงครับแล้วก็เปลี่ยนช่วงล่างอีกสาม ผ่านก็มาทำตุ นี่ครับทำตุ ทำใส่ในครับสิบลาวเหลือแปดเนาะ เจ้านายสั่งเราจัดให้ครับ เงินบริสุทธิ์ครับยุดเราไม่ได้ อะไรที่ได้เงินก็ทำไปพี่น้อง แล้วก็ จากผู้โพทำเป็นเกี๊ยวดัน แล้วก็โซ่คอครับโซ่คอ ช่างก็ได้ทำเสร็จแล้ว เราจะได้มาประกอบครับ แต่ว่า เห็นว่ามีเผาคอ มันคอด ดูเรื่อยๆเนาะวันนี้ก็มาดูบรรยากาศในอู่ ไทยเสงอีกหนึ่งขั้นครับ ไทยเสงการเกษตร คันนี้ทำซองรอน้ำใหม่ สองคางครับ ทำต่อแท่งคางทำตู้เหมือนเดิมพี่น้อง สามสเต็ป ไปดูเรื่อยๆ ทางอูก็ได้ขยับขยาย ไม่ได้ทำงานครับต่ออูได้ทำรถได้ก็เรื่องมัน จนหลายๆอย่าง ก็ไปได้โฟกลิฟต์มาใหม่คันหนึ่งเนาะพี่น้อง ไม่ได้อวดเด้อ <laughs> เดินผ่านในไทยดู ของมันต้องจำเป็นต้องได้ใช้เนาะ ต้องซื้อเลยครับ ได้มาในราคา สองแสน สองแสนห้า หมื่นห้าพันครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ขยับขยายอู ไม่ได้มาถ่ายให้พี่น้องชมสักทีครับ ขยับขยายอู ข้างหน้าก็ ต่อมาถึงนี่นะครับ คนงานก็ทีมงานไม่ได้ทำงานตากแดดแล้ว อยู่ในร่มครับ คันนี้ก็ เสร็จแล้วหนึ่งคันครับล้อทรง คันเขียวก็ไม่ได้ถ่ายคลิปลงเนาะตะวันไปเกี่ยว จักผมจนอะไรนักหนา ครับไม่ค่อยมีเวลาช่วงนี้ คันนี้ก็เกษตรครับคันนี้เปลี่ยนช่วงล่างก็เปลี่ยนก้อน คันนี้เคยอธิบายไปเลยครับอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวเขาเอาเขามาตัดแล้ว คันนี้เปลี่ยนช่วงล่างเปลี่ยนก้อนไหมครับ ตู้ก็ยังเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย ยังไม่ได้ไปไหนครับ เดี๋ยวฝากติดตามครับกระบะเทเลอร์เลส ซีรีส์ห้าครับทางอู คันนี้ก็ซักครับ ไปได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่น้อง สักแปลงระบบครับ เดี๋ยวรอมาดู ติดตามตอนต่อไปครับ จะเป็นยังไง ตูดก็จะแหลมๆยาวๆหน่อยครับเพราะว่าตอนนี้มันยังทรงยังไม่มีปองฟางจะอยู่ตูดยาวหน่อย ทำตัวแทงข้างครับ <coughs> คันนี้ก็ผุเยอะ ช่วงล่างไหมคันนี้เคยรีวิวไปหลายทีแล้วครับเพราะว่าเมื่อก่อนทำแต่ช่วงล่างแล้วก็ใส่ไว้อยู่ข้างหน้าอู ใส่ในตู้ไหมครับ แปดลาว ครับบางสี่รอบบางตะแกง ก็สนใจทำอะไรสอบถามได้พี่น้อง เดี๋ยวก็จะมารีวิวต่อไปนี่ก็จะได้รีวิวให้ดูเลยนะครับเพราะว่าได้ลงมือทำงานเต็มที่แล้ว คันนี้ใหญ่ระบบทั้งคันครับ ให้ถอดง่ายเปลี่ยนสายพานง่าย ปากกำลังจะขึ้นครับตัดคันบนมาแล้ว <coughs> ระบบทางคางก็จะเป็น คล้ายๆกับรถทางอูนะครับจะจะคล้ายๆกับระบบกอเจริญครับ วางระบบหมดแล้วคันนี้เปลี่ยนเครื่องเมื่อก่อนมันเครื่องร้อยหกห้าครับ ปั๊ม เดี๋ยวโดดไม่โดดเดี๋ยวรู้ครับปั๊ม ชุดนี้เช็คจากช่างเอกบรรลัยยนต์ครับ ยางกะเน้นใช้อะไรเดิมครับ ตูด เครื่องวางใหม่เป็น หก เอ็ม วางระบบถ่ายเป็นเหมือนรถอูครับ ชุดวินไล่ระบบรถอูหมดครับไล่ระบบทางเหมือนทางอูครับ ก็ฝากพี่น้องติชมได้ครับ ฝากติดตามผลงานคอมเมนต์ทักทายคุยกันเหมือนเดิมได้พี่น้อง เรื่อยๆครับทำงานงานกับมีเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเรียกปองฟางเดียดหมด ไม่ได้ไปซื้อเดียดอีกเลย พี่น้อง เอฟ ซี ลืมกันยังเนาะ นานๆมาที่ครับพี่น้อง ดูเรื่อยๆรถก็มีตอนนี้มีจอดสี่คัน ในอูครับจะอยู่หลังบ้าน ตอนนี้หยุดรับงานก่อนครับอีกประมาณหนึ่งเดือนครับรถจะเริ่มทยอยเข้ามาอีก ตอนนี้ก็เหลืออยู่ที่ยังไม่ได้ทำอยู่หลังบ้าน สี่ครับข้างหลังบ้านอีกสี่คันนู่น ไปช่องสี่คัน แล้วก็เหลืออยู่ ยังไม่ได้เข้ามาทำรอคิวนะข้างหลังสี่ห้าคันคูตาครับ ข้างหน้าอีกสาม หกเป็นเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดครับ สิบเอ็ดคันที่ต้องรอคิว สิบสองทางตู้อีกหนึ่งใบครับ อ่ะวันนี้ก็มาให้พี่น้องดูย่อมๆครับ ยังไงก็ ฝากติดตามครับ กระบะเทนเดอร์คันแรกของอูช่างโก้ครับจะเป็นยังไงพี่น้อง เดี๋ยวเอารถเอารถเข้ามาครับ อาจจะประมาณไม่เกินวันที่ยี่สิบครับเดี๋ยวเอารถเขาเข้ามาต่อกระบะเนาะ ครับ คลิปนี้ก็จบประมาณนี้เนาะพี่น้องก็ฝากติดตาม ฝาก กดไลค์กดทักทายกันได้เหมือนเดิมครับ สวัสดีครับผม